สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรี เราจะเข้าไปด้านในกันนะคะทุกคน ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง เห็นทางขึ้นแล้วก็ใจสั่น ไปเราไม่มารอช้ากันดีกว่า เดินขึ้นกันดีกว่า มีคุณป้าขอเดินตามขึ้นไปด้วย แต่ทางวัดมีทางให้รถวิ่งขึ้นไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่เราขอเดินดีกว่า ถึงแล้ว ถึงแดดจะแรงไปนิด แต่เราก็ลุยกันต่อ เราเข้าไปกราบหลวงพ่อยงยุทธกันดีกว่า กราบขอพรให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ขอพรเจ้าแม่กวนอิมกันด้วย บรรยากาศทางวัดคึกคักมาก คนมากันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มีคนมารอต่อคิวเข้าไปจานมือด้านในกันเยอะมาก วันที่มารู้สึกจะมีห้าหกร้อยคิวเลย คนเต็มเลยทุกคน เข้าไปกราบสมเด็จพระนเรศวรกัน และที่ขาดไม่ได้ เราก็ต้องไปกราบพระประธานในพระอุโบสถ ไปทุกคน ตามกันมา พระประธานเป็นพระพุทธชินราชจำลอง สวยงามมากเลยทุกคน ขอพรกันนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ก็เที่ยวดิวะด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย